สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นทุกท่านครับผม วันนี้ออกมานากันนะครับผม วันนี้ว่าตั้งใจจะออกมาหาเห็ดนะครับผม ตรงที่เคยเก็บเห็ดได้นะครับผมเป็นเห็ดตีนช้างนะครับผม ก็เก็บกันตรงนี้นะครับผม นี่นะมันขึ้นอยู่แถวนี้นะครับผม โซนนี้นะครับผม ก็ที่เห็นอยู่นี้เป็นเห็ดเอ่อ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะครับผม นี่แต่ว่าไม่น่าจะกินได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม รอบที่แล้วมาเก็บได้ไปเยอะพอสมควรนะครับผม เก็บแถวนี้นะครับว่าขึ้นอยู่แถวนี้นะครับผม ฝั่งรอบที่แล้วเก็บได้ฝั่งนี้นะครับผม ทุกคน หุย โอ้ทุกคน ฮู้ฮู้ เห็ด หูเห็ดอะไรอะ่ะ เหมือนเห็ดตีนช้างมากทุกคนโอ้ดอกตุมๆเท่านั้นเลยโอ้ ว้าว อือหือ โอ้โหทุกคน
เบื้อง
ว้าว
การทำคลิปนะครับ
โอ้โห
วันนี้มาเจอเห็ดจริงๆนะครับวันนี้
โอ้เยอะโอ้เต็มเลย โอ้
เจอเห็ดนะครับเพื่อนทุกคนเยอะมากเลยครับ
โหทุกคน โอ้โห โอ้โหดูมันขึ้น ไม่แน่ใจว่า
กำลัง กำลังขึ้นนะครับ
เห็ด ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะผมแต่ว่า เหมือนเห็ด ตีนช้างที่เก็บไปรอบที่แล้วนะทุกคนอันนี้นะครับผมมี เพื่อนๆท่านไหนรู้จักไหมครับผมว่าเป็นเห็ดอะไรแต่ว่ามันเหมือนเห็ดตีนช้างนะครับผมดอกใหญ่มากทุกคน โอ้ ตรงนี้ไม่น่าจะกินได้นะครับผมโอ้
ดูได้ ก็เก็บอะไรครับ
ว้าวรอบที่แล้วเราก็เก็บตรงนี้นะครับผม
รอบแล้วเก็บตรงนี้ครับจะเป็นเห็ด
โอ้
แต่นั้นมันเป็นสีขาวครับอันนี้จะออกสี
ตรงนู้นไม่เห็นนะทุกคนโอ้
เรากำลังทำคลิปถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
ว้า
เราจะถ่ายเขาไปด้วยนะครับวันนี้
ว ว้าว น่าจะกินได้นะกินได้ไหมวะ กินได้เนาะ
แต่มัน สีสันลักษณะมันก็เหมือนเห็ดต้นนั้นนะ
เนี่ยมันมีอะไรกินไหม
ไม่มีงั้นเห็ดนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรกินเหมือนกัน
กิน
เอาแบบนี้เลยเอา
กินได้มันเหมือนกันแต่มันคนละสีเฉยๆเห็ดเดียวกันเนี่ย
ไปให้ ไปให้เขาดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ พรุ่งนี้เช้ายังเก็บยังได้เลย
โอ้โห กำลังตูมๆสวยๆเลยทุกคน
มันกำลัง กำลังขึ้น
ว้าวนี่ก็ฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ